ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มกันที่เรื่องของการสรุปภาพรวมก่อนดีกว่า
อืมฮึ
นะเอาจริงๆก็พูดมาตั้งแต่ต้นแล้วแหละนะครับว่าผลงานเป็นไงอะไรไงแต่ว่าอยากจะพูดถึงภาพรวม
เออ
ภาพใหญ่ ว่า
เออ
ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็เริ่มจากตัวผู้เล่นก่อน
อืม เออ
นะครับเราได้ตัวผู้เล่นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้นหูกันอย่างที่บก.คาร์ลอสบอกเมื่อกี้นะครับบอกว่าเป็นนักเตะที่
เออ
เล่นอยู่ในลีกสองลีกสาม
เออใช่
ที่ไม่ใช่ ไทยลีกหนึ่งนะครับ
อืมโปรแกรมมันมันไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์นะ
ถูกต้อง
สโมสรเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยนักเตะออกมาแล้ว
อันนี้ก็คือปัญหาอย่างหนึ่งนะที่เป็นกันมานานก็เป็นมาทุกชุดนะครับมีทุกชุดเลยปัญหาเรื่องนี้นะครับโปรแกรมทับซ้อนอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโค้ชหระก็จำเป็นจะต้องเลือกนักเตะที่
ใช่ใช่ อืม
เอาจริงนะ
อืม
แทบไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อที่ขอไปตอนแรก
อืม
นะครับแต่ก็ต้องเอามาเขาเรียกว่าอะไรใช้งานให้ได้ประโยชน์มากที่สุด
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วโค้ชหระก็บอกนะอย่างน้อยๆเนี่ยการได้เห็นนักเตะที่แบบไม่เคยอยู่ในแผนมาก่อนพอเอามาใช้เนี่ยเขาก็ได้เห็นนะสองสามคนที่แบบว่าดีพอที่จะไปต่อในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปได้
ใช่ อืม ครับ
อืมซึ่ง พูดตรงๆตัวหลักที่คุ้นชื่อเนี่ยพอผมได้ยินครั้งแรกก็รู้สึกจะมีแค่ ทรงชัยนะเออ
ใช่ทรงชัยทองฉ่ำนะครับแล้วก็มีอ่าอย่างพัชระชัยนรงค์
อืมจาก ชลบุรี เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชนภัทรบัวพันธ์
เออ
นะครับที่ก็เคยผ่านตาเรามาหมดแล้วนะครับวงนี้แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยแทบจะแบบ
ใช่ใช่
โอ้โหไม่ไม่ค่อยมีเลยก็มีที่ได้ยินอีกก็กสิดิษฐ์กาฬสินธุ์
อืม อ่ายศกรบุรพาแต่ยศกรบุรพากับเอ่อชนภัทรบัวพันธ์เนี่ยก็ไปไปมามาระหว่างสโมสรกับกับทีมชาตินะเออ
ยศกรบุรพา ใช่อย่างตัวของยศกรบุรพาเนี่ยเอาจริงๆนะคือเป็นเรื่องของ connection ล้วนๆที่โค้ชหระเนี่ยมีกับชลบุรี
อืม
เอฟ ซี แล้วก็ไปขอตัวมานะครับเพื่อขอให้มาช่วยเอาจริงจังหวัดก็ใกล้เคียงกัน
เออ อืม ใช่ใช่
นะครับก็นั่งรถตู้จากชลบุรี ไประยองแข่งเสร็จกลับมาซ้อมที่ชลบุรีเพื่อแข่งลีกต่อมันมีโปรแกรมที่ค่อนข้างทับซ้อนอย่างที่บอกไป
อืม อืม ใช่ใช่
นะครับก็เลยต้องเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับอาจจะเป็น
อืม
ผลดีไม่ดีไม่รู้อะแต่ว่า มันชัดเจนว่าเป็นเรื่องของการจัดการแข่งขัน
เออโปรแกรมของอาเซียนเนี่ยมันจะมีปัญหามาตลอด
ใช่
ทุกตั้งแต่ผมยังเด็กแล้วผมจำได้ว่าโปรแกรมอาเซียนเนี่ยมันคิดจะแข่งมันก็แข่งกัน
อืม
นะเหมือนเราไม่ได้สนใจปฏิทินตามชาวบ้านเท่าไหร่ซึ่งทำให้เราเห็นปัญหาหลายอย่างทุกหลายๆทัวร์นาเมนต์นะนะว่ามันจะมีตัวครบตัวไม่ครบมั่งสโมสรทะเลาะกับทีมชาติโน่นนี่นั่น
ครับ อืม ครับ
มันก็จะมีเรื่องแบบนี้ตราบใดที่ที่ฝ่ายจัดเนี่ยมัน มันยังไม่จัดโปรแกรมให้ลงล็อกเราก็ยากที่จะจะได้ดูฟุตบอลคุณภาพผมพูดแบบนี้ดีกว่าอืม
อืม ใช่ นะฮะก็อย่างส่วนของชนะพัฒน์บัวพันธ์เนี่ยเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นตัวหลักในทีมชุดนี้นะครับ
อืม ครับ
ในตำแหน่งเซนเตอร์แต่พอ ปัญหาตัวผู้เล่นของ บี จีมันมาแทรกตั้งแต่นัดแรกเลยนะที่เขาลงสนามไปก่อนในคืนวันอ่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้จำวันไม่ได้แต่ว่าวันถัดมาเขาต้องกลับมาช่วย
เออ ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่
บีจี นะครับในเกมไทยลีก
อืมแล้วก็ได้ลงจริงๆนะ
เออ แล้วก็ได้ลงในช่วงท้ายเกมเพราะว่าตัวของ
เอ <laughs> อ
บี จี เองก็โดนใบแดงไล่ออกนะครับอย่างจักรพันธ์ไพสุวรรณ
อืมน่าจะเป็นเกมนัดเปิดสนามกับเทโรใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเจอประจวบในบ้าน
อ่าอ่าโอเคโอเคขอโทษทีนั่นแหละครับก็มีปัญหาแบบเนี้ยนักเตะก็จะขาดไป
อ่า อ่านะฮะ อืม
แล้วก็บางเกมเนี่ยเราก็จะได้เห็นความเขาเรียกว่าอะไรขาดขาดเกินเกิน
ใช่
อืม
นะครับแต่ว่าเอาจริงนะครับตรงนั้นเนี่ยมันดูจะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าในรอบแบ่งกลุ่มของเราอะ
เออ
เราเก็บสามแต้มทุกเกม
อืม
แล้วก็ไม่เสียประตูเลย
ใช่ใช่
นะครับอย่างที่บกคาร์ลอสบอกไปก็คือ มีนัดสุดท้ายมั้งที่เราได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเอง
อืมเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยนะ
ของฝ่ายตรงข้าม เออ
มีเกมกับเอ่อกัมพูชานี่แหละที่เราจะต้องออกแรงหน่อยเพราะว่า
ใช่
สองเกมกับ ก่อนหน้าเนี้ยมันไม่เท่าไหร่แต่เกมกับกัมพูชาเนี่ยผมรู้สึกว่ากัมพูชาเขาก็ดีขึ้นเยอะมากนะบอลเด็กอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมารู้สึกว่าเป็นระบบระเบียบมากขึ้นส่วนทีมของเราเนี่ย
ครับ
ผมว่า เอออย่างที่ผมเห็นเห็นกันเลยเนี่ยคือระบบการเล่นเนี่ยการเข้าทำมันไม่หลากหลายนะ
อืม
มันไม่หลากหลายแน่นอนมันอาจจะเกี่ยวด้วยการที่เรียกนักเตะมารวมแล้ว แต่ละคนไม่เคยเล่นด้วยกันเลยมาก่อนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการจับปูใส่กระด้งซึ่งเรื่องเรื่องเหล่านี้เราจะ
ใช่
โทษว่าไม่เคยเล่นด้วยกันอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะ
ครับ
อืม
อืม
ผลงานก็มันก็ต้องอยู่ที่การวางกลยุทธ์โค้ชก็ต้องรับไปส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งพี่ละก็บอกมาว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการที่เขาได้เห็นนักเตะหลายๆคนเนี่ยเขาก็ยังพอรู้ว่าทีมเนี่ยมันขาดอะไรเสริมอะไรอย่างน้อยๆเนี่ยกองหน้ากองหลังกองอะไร คนไหนที่ดีพอเนี่ยก็สามารถโยกโยกไปใส่ชุดต่อไปได้
ถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองในแง่ดีมองเพื่อประโยชน์ที่ต่อยอดไป
อืม เออใช่ใช่
นะครับ เพราะว่าจบทัวร์นาเมนต์นี้ปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมาเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกต่อนะครับที่ชลบุรีนะครับ
เออเออ
รอบนี้เล่นที่ระยองใช่ไหมแล้วก็กลับมาเล่นที่ชลบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม เออ
เออแต่รอบนี้ก็ เป็นรอบที่ถือว่าเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งของโค้ชละเพราะว่าไอตอนที่
อืม
เล่นชิงแชมป์อาเซียน
อ่าอ่าอ่า
แฟนบอลก็ถล่มเละเหมือนเหมือนเดิม
เออใช่ใช่
อืมคือเป็นกระแสลบเลยอ่ะคือโอ้โหสุดท้ายเราสวยหรูมาตลอดในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่ว่าพอมาเจอรอบน็อกเอาท์แล้วเจอบอลอย่างอินโดนีเซียที่พี่หลามีประสบการณ์มาแล้ว
อืม อืม อืม
นะครับใน
ในเอซีเกม
เอ่อ ซีเกมที่โดนลูกอะไรแบบเนี้ยโดนลูกทุ่ม
เออทุ่มไกลมั่ง
อืม
เห็นแล้วเราเห็นแล้วว่าเขาเล่นยังไงแต่เราเราแก้ไม่ได้นะซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพนักเตะเราเราสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะผมนั่งดูวันนั้นผมแบบ
อืม ใช่ ใช่ครับ
ผมเห็นเลยว่าความสามารถเฉพาะตัวระบบการเล่นวิธีการเข้าทำ
อืม
หรือแม้กระทั่งความฟิตอินโดนีเซียทำได้ดีกว่ามากๆเลยนะครับเกมนั้นเกมที่เราแพ้ไป
ใช่
หลังเกมเนี่ยโค้ชของของอินโดนีเซียเนี่ยชินแตยงเขาก็บอกว่า สิ่งที่ทำให้ทีมของเขาชนะทีมชาติไทยวันนี้คือนักเตะของเขาอะมีสมาธิ
อืม
อืมคือด้วยภาพจำของเราตลอดมาเลยตั้งแต่ผมยังเด็กก็คืออินโดนีเซียต้องเตะคน
อ่า
แล้วเตะคนเขาจะเสียแดงเขาจะโน่นนี่นั่นจนเกมมันพังไป
ใช่ใช่ ใช่
แต่อินโดนีเซียรอบนี้มันมันก็ยังหนักเหมือนเดิมนะแต่มันหนักในเกมแล้วนักเตะมันไม่ยอมเขาเรียกว่าอะไรสมาธิมันไม่หลุดอ่ะมันไม่ปล่อยให้ทีมเสียเปรียบ
อืม ครับ
เออหนักหนักในเกมนะจังหวะห้าสิบห้าสิบเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยเตะยับเหมือนกัน
อืม
เราก็เตะเหมือนกัน
อืม
เราก็เล่นแบบนี้เหมือนกันซึ่งใครดูเกมนั้นเนี่ยช่วงท้ายครึ่งแรกที่ทีมชาติไทยโดนนำไปสามประตูต่อหนึ่งเนี่ย
ใช่
เออทีมชาติไทยเริ่มจะหลุดแล้วนะ
ครับ
ดีโชคยังดีที่มันมันไปหลุดกันช่วงแบบทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังกลับมาก็รวมสติกลับมาได้นะก็เลยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนั่นเอง
อืม แน่นอนแหละมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ของนักเตะ
เออ
เนี่ยไอเนี้ยสำคัญเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
คือเพิ่งมารวมตัวกันก็จริงแต่ว่าความสัมพันธ์ภายในทีมเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้เป็นสิ่งที่พี่หลาพูดเองนะครับหลังจบทัวร์นาเมนต์ก็บอกว่าเอาจริงผลงานในรอบที่ผ่านมาเนี่ยตกรอบไปแล้วอะไรเงี้ยครับจนจบทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าให้เจ็ดเต็มสิบ
อืมอืม อืม
ก็คือในเรื่องของภาพรวมแต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่มันเป็นปัญหาเลยก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ในทีม
อืม อืมฮึ
ที่น้องๆก็เพิ่งมารวมตัวกันนะครับต่างคนต่างก็คงจะงงๆมาเหมือนกันนะนะ
อืม เออใช่ใช่
ใช่ไหมบางทีบางคนก็ไม่ได้อยู่ใน list ด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับพอมารวมตัวกันก็กลายเป็นว่า อาจจะนั่นแหละกระชับความสัมพันธ์ยังไม่แน่น
เออใช่ใช่
เออ